ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย โรงพยาบาลรามคำแหง
ซันคะตอนนี้ได้โอกาสเดี๋ยวถามคุณหมอให้เต็มที่เลยนะคะ
ได้ครับ
แต่ก่อนอื่นขอแนะนำคุณหมอก่อนค่ะ นี่คือคุณหมอสุทัศน์ ฮ้อศิริมานนท์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมหลอดเลือดค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ งั้นเข้าเรื่องเลยนะครับคุณหมอ คือโรคเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ คือเบาหวานคือกินหวานได้น้อยๆ หรือว่าทำไมต้องเรียกว่าเบาหวานครับคุณหมอเพราะว่าอะไรครับ
เบาหวานเนี่ยมันเป็นคำโบราณนะครับ เบาเนี่ยแปลว่าปัสสาวะหวานเนี่ยก็หวาน
ปัสสาวะหวาน
ปัสสาวะหวาน
ตรงตัวเลย
ใช่ ในคนที่เป็นเบาหวานระดับน้ำตาลสูงมากๆ ตัวน้ำตาลส่วนหนึ่งจะออกมาในปัสสาวะและทำให้ปัสสาวะเนี่ยหวานได้ แต่จริงๆแล้วตัวโรคเบาหวานเป็นภาวะความผิดปกติในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลิน ถ้าฮอร์โมนตัวนี้มีความผิดปกติจะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยสูงขึ้น
น่าจะเป็นการกินของหวาน
ไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์ของเรา
เรารับประทานอาหารประเภทพวกคาร์โบไฮเดรตอะไรเยอะมากเกินไป
เรากินของที่มันมีลักษณะหวานมากเกินไปหรือเปล่าเราเลยทำให้มีอาการที่แบบน้ำตาลเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
สาเหตุหลักจริงๆเนี่ยเกิดจากพันธุกรรมนะครับถ้าเกิดครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเราเป็นเนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคเบาหวานได้ ส่วนเรื่องอาหารหวานๆถ้าเกิดเรากินในระยะเวลาที่นานๆนะครับเป็นนิสัยการกินของเราที่ชอบกินอาหารหวานๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานได้ในอนาคต
แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยจะมีอาการยังไงบ้างคะ
อาจจะทำให้มีอาการหิวบ่อย ดื่มน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย สิ่งที่ตามมาก็คือจะไปทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยเสื่อมโทรมลง เช่น ตามัวหรือว่าไตวายเกิดขึ้นได้ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เราเป็นแผลแผลจะหายช้าหรือว่าไม่หายได้ครับ
ทำไมคะคุณหมอ
เนื่องจากว่าระดับน้ำตาลในเลือดนะครับที่สูงมากๆเนี่ยจะไปขัดขวางการหายของแผล ส่งเสริมให้เกิดมีการติดเชื้อได้สูงกว่าคนปกติ นอกจากนั้นเนี่ยตัวเบาหวานที่ไปรบกวนร่างกายอยู่นานๆเนี่ยจะไปทำให้เกิดการตีบตันของหลอดเลือด และทำให้เลือดมาเลี้ยงที่อวัยวะไม่เพียงพอ
ถ้าเป็นแผลเนี่ยจะเป็นส่วนไหนได้ง่ายที่สุดครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่มักจะเกิดที่เท้า เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บได้บ่อย คนส่วนใหญ่ที่เป็นเบาหวานเนี่ยมักจะมีอาการมือชาหรือเท้าชาทำให้มีความระแวดระวังในเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นน้อย
เห็นบางคนบอกเมื่อก่อนต้องมีตัดแขนตัดขาทิ้งเลยครับเป็นเบาหวาน
แต่ก่อนเนี่ยเราก็อาจจะคว้านแผลทำความสะอาดแผลตามปกติ แต่ว่าแผลไม่หายก็ต้องตัดทีละเล็กทีละน้อยจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปตัดทั้งขา ปัจจุบันเนี่ยเราใช้วิธีการขยายหลอดเลือดจากข้างใน สามารถที่จะทะลวงเส้นเลือดที่ตันแล้วก็
ทะลวงเส้นเลือดเข้าไปเลย
ทะลวงเส้นเลือดเข้าไปเลย แล้วก็สามารถที่ทำให้เส้นเลือดที่เคยตันมีเลือดเข้าไปเลี้ยงได้อีกครั้งหนึ่งเลือดไปเลี้ยงที่แผลได้มากขึ้นแผลก็หายได้
ก็ไม่จำเป็นต้องตัดขา
ใช่แต่ว่ามีคนไข้อยู่ประมาณ 10-20% เหมือนกันที่เส้นเลือดมันอุดตันขนาดหนักไม่สามารถที่จะรักษาด้วยวิธีการขยายหลอดเลือดหรือแม้แต่การผ่าตัดก็ตาม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดแผลเบาหวานได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนที่เป็นเบาหวานก็ต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆควบคุมปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นเรื่องของไขมันเอ่ยเรื่องของการสูบบุหรี่นอกจากนั้นเนี่ยยังต้องดูแลในเรื่องของเท้าเราเวลาเราเกิดแผลขึ้นมาก็รีบไปรักษาอย่ารักษาด้วยตัวเอง
คือมาหาคุณหมอแหละปลอดภัยที่สุดนะครับและอย่างที่คุณหมอบอกตอนนี้เทคโนโลยีการแพทย์ของเราเนี่ยพัฒนาไปไกลแล้วบางคนเนี่ยไม่ต้องถึงกับตัดขาตัดแขนทิ้งแล้วก็ยังปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็น้องซันมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องซันด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ยุ้ยขอบคุณครับ
ในประเทศไทยของเรามีผู้ป่วยเบาหวานสูงถึง 3,500,000 คนค่ะ และยังมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นทุกคนจึงควรที่จะดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากเบาหวาน โดยเริ่มต้นจากการออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มหรือหวานจัด รวมทั้งอาหารที่มีไขมันสูง และที่สำคัญที่สุดก็คือทำจิตใจให้สดใสเบิกบานอยู่เสมอค่ะ
ช่วงหน้าคลับ Recommend และเมนูสุขภาพพร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วอย่าพลาดนะคะ
ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหว